รายงานการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืนโดยการบริหารงานของนายพรชัยบุญยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีบุคลากรทั้งสิ้น 13 คน นักเรียนจำนวน 213 คน รูปแบบการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน เปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ใน 2 รูปแบบคือ รูปแบบที่ 1 ออนไซต์แบบที่ 3 สลับวันมาเรียน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 รูปแบบที่ 2 On Hand และ On Demand ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม จนถึงปัจจุบัน ช่องทางการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ช่องทางที่ 1 ช่องทางกลุ่มไลน์แต่ละระดับชั้น ช่องทางที่ 2 ช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ช่องทางที่ 3 คลิปวิดีโอการสอนผ่านช่อง YouTube และช่องทางที่ 4 แอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน การดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มีการดำเนินงานดังนี้ มาตรการเชิงระบบ สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2564 มีการประชุมวางแผน และประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop COVID Plus จากนั้นสถานศึกษาได้มีการนำผลการประเมินตนเอง ผ่านระบบไทย Stop COVID Plus ตามมาตรการของกรมอนามัยทั้ง 44 ข้อ ซึ่งอยู่ในระดับผ่านมาตรฐาน สามารถเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ สถานศึกษาได้มีการนำผลการประชุมคณะกรรมการดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2564 และผลการประเมินตนเอง ผ่านระบบไทย Stop COVID Plus เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขออนุมัติเปิดเรียน ต่อสบค.จังหวัดขอนแก่นและนายอำเภอ ดำเนินการประสานนักเรียนผู้ปกครอง ชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียน ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ลงพื้นที่ชุมชน ช่องทางการติดต่อแบบออนไลน์ กลุ่มไลน์ผู้ปกครองแต่ละระดับชั้น เพจโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน มาตรการด้านกายภาพ โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ภายในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานองค์กรต่างๆในชุมชน ในการร่วมป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 คลัด เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์แบบที่ 3 สลับวันมาเรียนในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จากนั้นตามประกาศจังหวัดขอนแก่นฉบับที่ 47 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 โรงเรียนได้ปฏิบัติตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ควบคู่กับรูปแบบ On Demand ให้กับนักเรียนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. แจ้งปฏิทิน ตารางการจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนและผู้ปกครอง จากนั้นครูผู้สอนจะทำเอกสารประกอบการเรียนการสอนให้นักเรียน โดยให้นักเรียนและผู้ปกครองรับส่งเอกสารในทุกวัน ครูผู้สอนจัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนให้กับนักเรียนผ่านทางช่องทางต่างๆ กำกับติดตามการเข้าเรียนของนักเรียน ให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในทุกระดับชั้น ผ่านทางช่องทางต่างๆ จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังที่ได้นำเรียนทำให้เกิดผลกับผู้เรียนดังนี้ 1. ผู้เรียนมีความรู้ทักษะประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ 2. นักเรียนสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเรียนรู้ที่แปลกใหม่และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้ 3. นักเรียนมีความรับผิดชอบ และ 4. นักเรียนมีทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีและการสืบค้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เราพบกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ดังนี้ 1. สื่ออุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีที่มีไม่เพียงพอ หรือไม่สามารถรองรับรูปแบบการเรียนการสอนได้ 2. ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่เสถียรและเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง 3. ขาดทักษะในการใช้สื่อและเทคโนโลยี และ 4. นักเรียนใช้เวลาในการใช้สื่อออนไลน์ที่มากเกิน ต้นทุนของชีวิตคนเรามีไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าการลงมือทำของเราในวันนี้จะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้ คือต้นทุนแห่งความรักที่พ่อแม่มีให้แก่ลูกของตน และการช่วยเหลือประคับประคองจากครูไทยหัวใจแกร่งอย่างพวกเรา